ปรับแต่งมือถือ samsung ให้ลื่นขึ้นเร็วขึ้น มีวิธีไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ ไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ ไปแตะที่หมายเลขรุ่นตรงนี้ แตะไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีแถบสีเทาขึ้นมาว่าเปิดโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับ แตะไปที่หมายเลขรุ่นครับ พอแตะจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเขาจะมีรหัสขึ้นมาแบบนี้ ถ้าโทรศัพท์ของใครใส่รหัสล็อกหน้าจอไว้ให้ใส่รหัสนั้นลงไปครับ หลังจากที่ใส่รหัสเสร็จเขาจะบอกว่าเปิดใช้งานโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับ หลังจากนั้นกดย้อนกลับไปครับ กดย้อนกลับไป มาในหน้าของการตั้งค่าให้เลื่อนขึ้นไป จะมีทางเลือกผู้พัฒนาเกิดขึ้นอยู่ด้านล่างของเกี่ยวกับโทรศัพท์ ตามนี้กดไปที่ทางเลือกผู้พัฒนา ให้มาดูตรงนี้ก่อนครับ สวิตช์ตรงนี้จะต้องถูกเปิดเอาไว้แบบนี้นะครับ เมื่อเปิดแบบนี้ถูกต้องแล้ว หลังจากนั้นให้เรามาเซตปรับตั้งค่า เร่งความเร็วโทรศัพท์มือถือ samsung ของเรากันเลยครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่อัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่าง ตอนนี้ของเขาจะตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งเท่านะครับ กดเข้าไป ให้เราเลือกปิดภาพเคลื่อนไหว ไปที่อัตราเคลื่อนไหวของการเปลี่ยนภาพ กดเข้าไปครับ เลือกปิดภาพเคลื่อนไหว ไปที่อัตราความเร็วตามตัวสร้างภาพเคลื่อนไหว กดเข้าไปครับ เลือกกดปิดภาพเคลื่อนไหวจริงๆแล้วจะมีการตั้งค่าแบบอื่นๆด้วยนะครับ ในเรื่องของความกว้างต่ำสุดแบบนี้ครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ปรับตั้งค่า เนื่องจากถ้าเราปรับตั้งค่าไปแล้วนะครับ ถ้ามันเกินความสามารถของตัวเครื่องเรา หรือว่าตัวการแสดงผลที่ตัวเครื่องเราจะรับได้ เครื่องเราจะเปิดไม่ติดหรือว่าไม่แสดงผลทันทีนะครับ ภาพอาจจะกว้างใหญ่เกินไปหรือว่าไม่แสดงผลเลยนะครับ ดังนั้นไม่แนะนำให้ปรับตั้งค่าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเล่นอยากจะลองก็เข้าไปตั้งค่าได้นะครับในส่วนของ ดี พี ตัวนี้ครับ เมื่อตั้งค่าตามนี้เสร็จแล้วกดเลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่บังคับใช้ สี่ เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ เอ กดเปิด ตั้งค่าตามนี้เสร็จหมดแล้ว หลังจากนั้นกดออกมาได้เลยครับ เพียงเท่านี้โทรศัพท์ของเราก็กลับมาลื่นขึ้นเร็วขึ้นแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะกลับไปใช้ ฟังก์ชันเมนูตัวเดิมของเรานะครับ คือกลับไปใช้แบบเดิมนั่นเองนะครับ ก็ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่ทางเลือกผู้พัฒนา ให้เราไปโยกสวิตช์ตัวนี้ครับ ปิด เมื่อโยกสวิตช์ปิดแล้วนะครับ กดออกมาได้เลยครับ กดออกมานะครับ แล้วก็ปัด ทิ้งไปได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้มือถือ samsung เราก็กลับมาลื่นขึ้นเร็วขึ้นเหมือนเดิมแล้ว แต่ข้อเสียของเขาก็คือเครื่องจะร้อนและกินแบตมากกว่าปกติ ส่วนในรุ่นและยี่ห้ออื่นๆนะหนึ่งจะทำคลิปแนะนำให้อีกนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ